ทูพีชหมายถึงใส่แค่ตุ้มหูแล้วก็รองเท้าไง สามีติตรา ป๊อกกับลาล่าอาบน้ำคอหรือไหลเบอร์29ทำแบบนี้เหมือนกับโฟกัสกับข้าวหอมเหมือน BM กับเวฟเปียบ จิงโจ้หน้าตาเหมือนฮูโทโมย่าคิ้วโค้งตารีดำควายหน้าอกคอต่อไม่มีลักยิ้มเปียบ ถูกต้องอยู่นี่ จิงโจ้พ่อเป็นแก่กอนิกาอยู่ยงสิทธิ์เกิด21 พฤษภาคม เหมือนแม่มอฉีดวัคซีนไม่เจ็บ หน้าตาเหมือนชุติการเปียบ จิงโจ้หน้าตาเหมือนโมย่าคิ้วโค้งอันนี้วุฒอย่าไปไอคีสีน้ำเงินเข้ม เออส้มโกรธเหมือนกับอัมปาวมาปาแมนทำแบบนี้สิพี่กี้ถูกต้องเราไม่อยู่ห้องแล้วไอซ์เขาถูกทำร้ายเอิร์ธ พี่เขาทำร้ายพี่อายุ12หมายเลข4กับ22เดี๋ยวนี้คีนิวรการพรหมเทพ เอิร์ธเป็นเคอรี่ปังแมนเดี๋ยวนี้ครีมอาเป็นอารมณ์มี22หญิงวรการพรหมเทพถูกต้อง มินตี้แอบดูจิงโจ้หน้าตาเหมือนหมอย่ายก้าวอยู่หมู่10บานี่เป็น BM และสาวเอกธนชอบซะจ๋า บา นี่ you can be anything
And I've never seen anyone pick peas faster than Barney.
ขบวนพาเหรดบานี่แปลงร่างเป็นไข่เจียวเป็น BM
I think he ate as many as he picked. <laughs> Hey, look! Where did these instruments come from?
แอบสาวสาว
I don't know, but here's a note.
เขิน ฟูยุกิแก้ผ้าเหมือนผู้หญิงแก้ผ้าออกไปข้างนอกไม่ได้เดี๋ยวพ่อแม่
Is it from Barney? Uh-huh.
จะตีเอา
What does it say? Pretend you're Barney to blow in the horn.
อุบัติเหตุของฟูยุกิจมน้ำ
Play rum pum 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 on a shiny new drum.
ไม่มีอวกาศ มีแต่สระว่ายน้ำ
Or go tooty toot toot on a trombone or flute.
ทางที่ใช้ชินเราแซง
I'd like to play in a band when I grow up.
ฝัน ชินจังแก้ผ้าเหมือนพี่กี้เหมือนกับผู้หญิงแก้ผ้าออกไปข้างนอกไม่ได้เดี๋ยวพ่อแม่จะตีเอา
On, band members, let's play!
ได้ยินเสียงผีเสียงกรี๊ดเหมือนกับผู้หญิงแก้ผ้าออกไปข้างนอกไม่ได้เดี๋ยวพ่อแม่จะตีเอา ขบวนพาเหรดบาร์นี่เป็นไข่เจียวเป็น BM เด็กๆไข่ดาวนี่ขวัญข้าฟีบัสได้หมายได้หมายมือตียายวะอันนี้นรชรแซ่ฟุ้ง
When I'm old enough to join the band,
อันนี้ พี่ผอม
I'll be marching all across this land.
อันนี้ เหมย
I'll be playing
มิโม อาเจียกับอาซาข้าพเจ้าที่เป็นสุชาดีกับสาวนีเปียบนี่วิคิวนี่หมายแทน จิงเจ้าหน้าตาเหมือนโมย่า
Band plays a happy
เมื่อกี้อุบัติเหตุของฟูยุกิจมน้ำใครก็ได้ช่วยด้วยถูกคุณครูมัตสึสกะต่อยอันตราย รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวนี้โถเอ้ยอายคนอื่นอายชาวบ้าน สาวๆแอบจ้องฟูยุกิแก้ผ้าเหมือนผู้หญิงแก้ผ้าไปข้างนอกไม่ได้เดี๋ยวพ่อแม่จะตีเอา
I'll be marching all across this.
เกมเบอร์ดี้ไว้เกมเด็กผู้หญิง
Be playing a song.
เบอร์ดี้ไว้เสียงพ่อเด็กชายชาวาซะจ๋าว จิงโจ้ลองพูดดูสิ จิงโจ้ ลองพูด
I'll play the trumpet.
เบสคินีลีซีผู้ชายมาผู้หญิงแทนตะมุตะมิ
I'll play the drums.
โปก้าหมวยซ่าจอมซน
I gotta try trombone.
ไลล่า โปก้าเวฟ โป๊กการูเป็น BM
I'll play the flute.
เบบีร้องไห้เดี๋ยวดอบาร์บี้ตีเบบีผู้หญิงเบบีผู้ชาย
I'll lead the band.
Daddy finger Mommy finger
Let's put them all together and the band is
Brother finger Sister finger Baby finger
<laughs>
BM
When I'm old enough to join the band,
เวฟ โปกาไลล่าทำแบบนี้ไม่น่ารักทำแบบนี้เหมือนกับไข่เจียวไข่ดาวโฟกัสข้าวหอมเหมือน BM กับเวฟเปียบ
I'll be playing a song as I'm marching along.
เล่นแบบนี้จะสนุกตรงไหนล่ะ
I'll be playing
ไหนอ่าไหนจิงโจ้ลองพูดดูสิ จิงโจ้เป็นเก๋กอนิกา21 พฤษภาคมถูกต้องอันนี้โมย่าคิ้วคง อันนี้ไว้หน่อยเขาตอบไม่มีรอยยิ้มทำมันเปียบ Illustration of August การ์ตูนเก็บแซดองุ่นเศร้าอันนี้โมอย่าแพ้ขีดสีน้ำเงินเข้มเอาซะก่อนสีกี่ถูกไง
Band plays a
นี่มาเมจินี่ชามาเมจิ BM กับเวฟ
as they march.
ทามากาจิ What Swapping Personality มาเมจิแปลงร่างเป็นชามาเมจิ
The band, you just can't go wrong.
ชามามาเมจิแปลงร่างเป็นวุฒกับลิลลี่
When I'm
ความทรงจำของมินตี้กับนิงตี้เหมือนบาร์มอซัมสู้กันอยู่นาน
Across these lands, I'll be playing a song as I'm marching
ทะเลาะกันอยู่นาน หักเหลี่ยมอำมหิตผู้ชายกับผู้หญิงรู้สึกทะเลาะกัน
Play the trumpet.
นิธิตินิทยารัตน์นชัยเจริญผู้ชายตกผู้หญิงไม่ ตก
I'll play the drums.
นี่เหตุนี่ BM นี่เวส
I gotta try trombone.
ไหนไหนไหน จิงโจ้ลองพูดดูสิ
Play the flute.
จิงโจ้ลองพูดดูสิ แนะนำตัวละครจิงโจ้เป็นโมย่า
Let's put them all together and the band is
เมื่อกี้มินตี้ฉันคิดว่าโมย่าคิ้วคงควานหน้าอกคอตกไม่มีรักยิ้มเปียบ
When I'm
โมย่าไม่มีรักยิ้มทำแบบนี้ควานหน้าอก เขาคอตกรู้สึกไม่ยิ้มเลย โมย่าควานหน้าอกคอตกไม่มีรักยิ้มมาอยู่นี่นะจ๊ะ
As I'm marching along, when I'm old enough to join the band, I'll be
Tearjerker Commercial Crash Internet Challenge เด็กผู้ชายขโมยยาขโมยของยายทำไมเดี๋ยวยายตี เด็กผู้ชายสีน้ำตาเป็นแมนยูผู้หญิงโรคซึมเศร้าเหมือนไม้ไทยอยู่หมู่10เฝ้าไข้คนแก่ตายเสียชีวิต
A little more treasure.
แล้วก็ถูกปาเสียชีวิตอย่างน่าสงสารทิ้งความเศร้าให้กับผู้หญิงน่าเศร้าเหมือนไม้ไทยอยู่หมู่10
Oh, and here's a photographer.
The farm, everyone. It was fun, Robert. And I've never seen anyone pick peas faster than Barney. I think he ate as many as he picked. <laughs> Yeah.
Hey, look!
Fun with everyone พีระ
Where did these ornaments come from? I don't know, but here's a note.
มาสนุกด้วยกัน พีระ
Is it from Barney? Uh-huh.
สุขสันต์ วันเกิดบานี่น่าเกลียด
What does it say?
18 ธันวาคม ธนศักดิ์อุ่นอ่อน บานี่เสียงพระสุกิจแซ่จากนิทาโชคหอยก้า Happy Birthday บานี่ สุขสันต์วันเกิดบานี่น่าเกลียด
Today is a special day
บานี่ Dynamite Birthday
because we're all together.
บานี่หน้าตาน่าเกลียด
We'll have
บานี่ไม่น่ารักเป็น BM และสาวเอกธนาโชคหอยก้า
fun because we're gonna have fun.
มาสนุกด้วยกัน Fun with everyone พีระเฉินกับดวงดาวกับย่าน้องพีสุกิจอันนี้กิฟอันนี้วิปครีมอันนี้
Dance a silly dance.
มอสเกิดอะไร
Make a funny face.
อันนี้ BM New S
Whatever we do,
บานี่เป็นเด็กผู้ชายไม่น่ารักเลยเป็น
me and you,
BM เลขสาวเอพาย
we know is we're gonna have fun,
ซาลาซาฟามีซาวกระต่าย
fun, fun. Everyone,
กระต่ายอันนี้โมย่าไง
all
โดนแอบถ่ายจริงเจ้าเหมือนคุณโทโมย่า
have fun together.
บานี่หน้าตาเหมือนอิลูสราชาฟาพังกิโปเตโต้การ์ตูน
Fun.
อันนี้ฮะเดินไงอันนี้ขวัญข้าฟิบัสได้ไหมได้ไหมมือตียาวะอันนี้เองไง นี่นายนุนโมย่าอันนี้มินตี้ไง
Together we're gonna have fun.
เล่นม้าหมุนสนุกมาก
Everybody be very quiet. Almost there, Barney.
อันนี้วุ้นไงอันนี้นันทิพาไง
Just a little further. You're gonna love this new surprise.
บานี่ผ้าปิดตา
No peeking.
ตุ๊กตาบานี่ปิดตา
Okay, here we are. I'll just keep you right
ปิดตาบา นี่ปรากฏกายขึ้นมาก็แล้วกัน
and
เซอร์ไพรส์วันกับบานี่ 18 ธันวาคม บานี่ปรากฏกายขึ้นมา
Oh, hello, everyone.
คุณครูของเราแสนดีอันนี้นี่จิดาพอสยา ไง
Oh, well, thank you.
Happy birthday, Barney!
คุณครูของเราแสน ดีแค่เพียงนาย
Oh, well, thank you.
สักวัน
Hello, everyone.
Happy birthday!
สงสารวันเกิดบานี่บานี่ไม่น่ารักเป็น
Oh, well, thank you.
BM สาวเอกฮะโชหอยก้า
And here we are. I'll just
เพื่อนๆทำได้ฮัลโหลเคนโก้ไมเคิลทำไม่ได้เดี๋ยวนะครูตีทำยังไงดีล่ะครูจัดการฮัลโหลเคนโก้ไมเคิล
Whoa. Oh, hello, everyone.
บานี่ไม่น่ารักทำแบบนี้หน้าตาเหมือนบีเอ็มเปียบ และสาวเอ็นฮะชอบ
Oh, well, thank you.
หอยก้า บานี่ใจร้ายกับเด็กๆบานี่ใจไม่ดี
Oh, boy. One sure looks nice.
มันมีเด็กๆวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานต้อนรับวันเกิดบานี่ 18 ธันวาคม
Is a special day.
ร้องรำ ทำเพลงร่ายเลส
Run and play.
ไฟวิวันพีระ
Fun.
ยายน้องผีสูงหยิบ
Fun with everyone.
นี่เบียนี่เวฟ
We're gonna play all day. Together we're gonna have fun. Together we're gonna have fun.
Here he comes. Everybody be very quiet. Almost there, Bonnie.
มิมี่กับป้าป้านี่ฮ่านี่วิฮาสิ่งอ่านไง
You're gonna
เกมเบอร์ดี้ไว้เกมเด็กผู้หญิงเบอร์ดี้ไว้เป็นชายวัดซะจ๋า จุ๋ยเป็นนางมันร้ายใส่ไลล่าไลล่าร้องไห้ไปเว็บ ไลล่าร้องไห้เป็นนางมันร้ายไปเว็บ เทียเจอเกอร์คอมเมอร์เคียสเครอินเทอร์เน็ตชอแลน
Hello, everyone.
เด็กผู้ชายขโมยยาขโมยของยาย ทำไมเดี๋ยวยาย
Oh, well, thank you.
ตี
<laughs> Oh, boy. Everyone sure looks nice and purple.
เบอร์ดี้ไว้เสียงกีตาร์โป๊กไก่และเล่าเป็นเบียร์กับเวสเปียบ
Today is a special day because we're all together.
นี่ยาว ทำมากับวันนี้เราต้องเปียบโป๊กไข่เจียวโป๊กไข่ไก่ซีอิ๊วปลาไม่ต้องเลยมาเป็นเดลต้าเอาส้มมาตีไข่ไข่เจียวหมูทอดและล่ะไข่ดาวมาทอด ปันปันที่สุดกับก้าวเหมือนเบบีร้องไห้เดี๋ยวโดนบาร์บี้ฟาดเบบีเด็กผู้หญิงเบบีเด็กผู้ชายโป๊กไม่ หนูไม่อยากกินผักไม่กินไม่กินหนูเกลียดผักโป๊กน้องตีนี่ไม่อยากกินผักโป๊กทำไมถ่ายไม่ออกแล้วจ๊ะไลล่าแพ้ว่าไม่กินผักคือแพ้กินผักแพ้กินน้องแพ้จะกินไก่ทอดไลล่า sister finger sister finger where are you ไลล่าเป็นขี้เวส บอมร้องเพลงเกิดมาเพื่อรักเธอคงกรีมาแล้วจ้านี่บีเอ็ม เก่งมากจ้าเกมเบอร์ดี้ไวเกมสำหรับเด็กผู้หญิงเก่งมาก ยิ้มหรือไม่ยิ้ม ยิ้มหรือเศร้า จิงโจ้เป็นโมย่าหน้าตาเหมือนฮุนหูโมย่า
Just a little further. You're gonna love
โมย่าคิ้วโค้งควันออกข้อต่อไม่มีรอยยิ้มเปียบ
peeking.
มาเหมือน Illustration of a Great การ์ตูน
Here we are.
เกรฟการ์ตูน
Put you right here.
เกรฟแซดผ้าหงุนเศร้า
And
ทำแบบนี้นี่ว่าอย่าแพ้คีสีน้ำเงินเข้ม โดนแอบถ่ายจริงเจ้าพูดเพื่อนๆทำได้ฮัลโหลแคนก็ไมเคิลทำไม่ได้ เดี๋ยวโดนครูตีทำยังไงดีล่ะ
Oh, well, thank you.
ครู จัดการฮัลโหลแคนก็ไมเคิล
Oh, boy.
เอ๊ะหรือว่าเปา เปาแม่หมีไม่น่ารักเลย
Everyone sure looks nice and purple.
ฉี่รถที่นอน เดี๋ยวมิมี่สเตฟาเนียนี่วิหารสิงอาจ เปาเปากรีด
Today
ขีดเข็นฉีดยาใส่หัวนิ
is a special day
ทาทาซะจ๋า
because we're all
มิมี่วิภารัตน์เปาเปาธนทัศน์
together.
มิมี่กับเปาเปานี่ฮ่าฮ่านี่วิหาระไง
We'll have because we're gonna have fun. Clap your hands. Run and play.
โมยาคิ้วคองควานอคอต่อไม่มีรักยิ้มเปียบ
Silly dance.
ทำเหมือน Illustrations of a Grave Sad การ์ตูนเกรฟการ์ตูนเกรฟซานี่วะอย่าแต่คีสีน้ำเงินเข้มไงเงาอาสกุลเงาเงาอยู่เดี๋ยวนี้นะน้องเอง ฮาวา
Fun with everyone.
ปันปันฉีดวัคซีนเป็น สามีติดราเหมือนเบบีร้องไห
We're gonna play all day.
้ โอกาสและลาเป็นพระพุทธรูปพระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเบบีผู้หญิงเบบีผู้ชายว่าเด็กผู้ชาย
We're gonna play
โอกาสและล่า
all
ตอนบ่ายมีเรียนวิชาพละ
together. We're gonna have
คุณครูให้วิ่งแข่งกันหนูนี่ไม่ชอบเลยเพราะ ที่คุณครูวิ่งแข่งกัน ทีไรหนูนี่วิ่งไม่ทัน
Here he comes.
เพื่อนสักทีหนูนี่วิ่งอย่างวิ่ง
Everybody be very quiet.
วิ่งวิ่ง
Almost there, Barney.
แล้วก็วิ่ง อย่างสุด
Just a little further.
แรงแต่เพื่อนๆก็ ยิ่งวิ่งห่าง
You're gonna love the big surprise.
ไกลทุกทีจะวิ่งดูหนูนี่ตามไม่ทันทำไมนะ
No peeking. Okay, here we are.
พ่อแม่วิ่งวิ่ง หนูเพื่อนๆวิ่งเร็วจัง
I'll just put you right here.
Scary Movie Funny Fatality ผู้หญิงแก้ผ้าไปข้างนอกไม่ได้เดี๋ยวพ่อแม่จะตีเอาแต่พ่อแม่ขับรถห่างไกล
And
Whoa!
ทุกทีเจ้าผู้หญิงตามไม่ทัน
Oh, hello, everyone.
Happy birthday, Barney!
ทำไมนะ พ่อแม่ขับรถ เร็วจังเลยคนนี้เสียอะไรกัน
Oh, well, thank you.
Do you hear something
Oh, boy. Everyone sure looks nice and perky.
โดนแอบถ่ายจิงโจ้พูดเสียงเหมือนฮูโทโมย่าคิ้วโค้งตารีดำควันหน้าอกคอตกไม่มีรักยิ้มเปียบ
Today is a special day
นั่นแหละเก่ง
because we're all together.
นั่นแหละน่ารัก เรื่อง สนุกสนุกกับการพูดโมย่าคิ้วโค้ง
We'll have a super because we're gonna have fun.
หนูแอนหน้าจิงโจ้ BBI เคน โก้
Clap your hands.
หนูแอนเป็นเวส BB เป็น BM
Run in place. Dance a silly dance.
ทำ The Bunny Music Box
Whatever we do, me and you, the one thing that
บันนี่ใน กล่องดนตรี ทำแบบนี้เหมือน กับ The Zombie and Your Brains
gonna have fun
ซอมบี้จะเข้าบ้าน
fun.
ซอมบี้กินสมอง สมองแหว่ง สมองขาด
Have
สมองช้า
together. Fun, fun, fun.
จ้าจุกเป็นผู้ชายจ้าแก่เป็นผู้หญิงจ้าจุกเป็นน้องจ้าแก่เป็นพี่
We're gonna play all day. Together we're gonna have.
ไลล่าตีฉีกกระดาษใส่โป๊กไลล่าย้อนเสื้อผ้าใส่โป๊ก
Fun. Here he comes. Everybody be very quiet.
จุ๋ยเป็นนางมันร้ายใส่ไลล่าไลล่าร้องไห้เป็นเวส
Just a little further.
โป๊กกับไลล่าเป็นหนูนิดไม่อยากกินผักให้
You're gonna love the big surprise.
ฟัง
No peeking. Okay, here we are.
บาร์นี่น่าเกลียดเป็น BN 315ชอบหอยก้า
Right here. And surprise!
Whoa! Oh, hello, everyone.
เด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้หญิงน่ารักเด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่งเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่งเด็กผู้ชายไม่น่ารักว้าเด็กผู้ชายไม่ทำอะไรเด็กอยากทำว่ากับรุตี้มาสามีแต่เดียวเบบีผู้หญิงเบบี
You.
Today
ผู้ชาย
is a special day
โป๊กกันเลยล่ะ เป็นซอฟ Funny Team
because we're all together.
ฉลาดคิด คำปริศนาวิทยาศาสตร์เบียกับเวส
We'll have a super duper time because we're gonna have fun.
ซอฟ Funny Team
Clap your
วินเนอร์กรีนมันคุณครูมาสั่งสั่งกะตัวอยู่หน้าตอนแรกอันนี้มันริติทะเลาะกับมันริติเกียรติที่สอนที่สุดนี่ไม่ได้ช่วยกันซักมันสแกรี่แบนี่
hands. Whatever we do, me and you.
ฮีซี
One thing
เบียมกับเวส
is we're gonna have
ลาริมาเป็นนันนิฟาเบบีเด็กผู้หญิงเบบีเด็กผู้ชาย
fun with everyone.
นันทกมลแช่ลิ้มเป็นนุชเหมือนมัวย่ายกับอยู่หมู่ 10นันทกมลแช่ลิ้มเป็นแพตรี3
Gonna have fun.
เมษายน
Fun, fun.
เพื่อนๆทำได้เหรอแข่งก็ไม่ขั้นทำไม่ได้เดี๋ยวครูฟ้าทำยังไงดีล่ะ
We're gonna play all day. Together.
มินตี้เล่นชิงช้าเหมือนกับไอคอนควิสทันเดอร์วัสลองเกสและเอเวอร์
Gonna have fun.
เพื่อนๆทำได้ ฮัลโหลแข่งก็ไม่ขั้นทำไม่ได้เดี๋ยวครูตีทำยังไงดีล่ะ
Very quiet.
ครูจัดการฮัลโหลแข่งก็ไม่ขั้นเทฟ้าผ่าฟ้าร้องมอจุมุนได้ไหมมอหูก็เสียฟ้าผ่าฟ้าร้อง47พี่กี้หญิงกินถูกต้อง
No peeking.
ผมไม่ได้ มีจ่านาเทรีมอกับนุชอยู่บนเตียง
Okay. Put you right
มีจ่าเร็วๆค่ะเร็วๆมีจ่าเข้าไปนอนนาเทรีมอกับนุชอยู่บนเตียง เทสนอนร้องเพลงกับมอไม่มีนุเซงบ่นมากนุเซงกับการกลัวเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้อง
Oh, well, thank you.
มอยาวคิดข้องเหรอ
Oh, boy.
ข่าวควายเน่าข้อต่อไม่มีรัก ยิ้มเปียบ
That sure looks nice and purple.
โมย่าไม่มีรักยิ้ม หน้าตาเหมือนโมย่าเปียบ
Is a special day because we're all together. We'll have a super
หมอจุมนุดได้ไหมหมออูหูกลัวเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้อง
fun.
นุดยุ่งมากนุดกังวลนุดสับสนนุดกับการกลัวเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้อง
Dance a silly dance.
นุดน่ารักมอดไม่น่ารัก
What?
ทอแอนเจล่ายูเก็ตมีทอมรักแอนเจล่าทอมตกหลุมรักแอนเจล่ามากๆนี่สอนชัยนี่พี่เนยไง
Is we're gonna have fun.
ทอมสอนชัยแอนเจล่าพี่เนย
Fun with everyone.
หมีจ๋านาเทรี่มอดกับนุอยู่บนเตียง
We're gonna have fun together.
เทนนอนร้องเพลงกับมอสไม่มีนุชบ่นมากนุชกับการกลัวเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้องเท็ดหมีจ๋านาเทรี่มอสกับนุชอยู่บนเตียง
Together we're gonna have fun.
มอสเพนนี่
We're gonna.
นุชณัฐา4 เมษายน 3 สิงหาคม
Here it comes.
แม่มดกับแป้งปั้นดิ้เหมือนกันชนะนะคะนี่ข่าวนิบอลลิง
Almost there, Barney. Just a little.
ทำร้ายร่างกายสามีเป็นข้อหาสามารถขึ้นโรงพักได้
No peeking.
และล่าตีป๊อบ
Okay,
และล่าทำร้ายป๊อบ และล่าจัดการป๊อบอย่างแรง
Here. And surprise!
Whoa! Oh, hello, everyone.
Happy birthday, Barney!
เมาหูก็ เสียงฟ้าผ่า
Oh, well, thank you.
ฟ้าร้อง ได้ยินเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้องเหมือนยูแคนไม่มีสิ่งมีเอนิตี้เหมือนลายิสระอี เหมือนสอนรบให้ยาวๆกับครูอาก่อนจะสอบผ่าสอบผ่าฮ่าฮ่าอร่อยโดยอินดี้เบบี้ออฟฟิเชียล
Today is a special day because we're all together. We'll have
เด็กผู้ชายเป็นปีศาจ
because we're gonna
เด็กผู้หญิงเป็นนางฟ้าเด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้หญิงน่ารักเด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่งเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่ง โนบิตะน้ำตาชิซุกะเปเวฟ อันนี้ยิงสุติการนี่พาที่ตัวไงนี่กิฟต์ไงเหมือนหมอย่าเก้าอยู่หมู่10จิงโจ้พูดได้ นายหมูย่าเปียบ ทิงกี้วิงกี้เป็นบีเอ็มดิปซี่เป็นเวฟลาล่าเป็นข้าวโพดโผเป็นใคร เทเลทับบี้ส นักเรียน ทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีครับคุณครูเทเลทับบี้ใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียนเรียนหนังสืออย่างตั้งใจเรียนเพราะที่หน้าเด็กเป็นไอเวฟ หมูเป็นใคร ทิงกี้วิงกี้ดิซี่ลาลาโพแต่เป็นเอกครูแฟนซีรีส์
Almost there, Barney. Just a little further. You're gonna love your big surprise. No peeking. Okay, here we are. I'll just put you right here.
บานี่หน้าตาน่าเกลียดบานี่เขาไม่น่ารักทำแบบนี้หน้าตาเหมือนเบียนเปียเลข215ชอบหอยก็
And
Oh, hello, everyone.
Happy birthday, Barney!
เด็กผู้ชายเป็นรถปันปันอันนี้ทำไงอันนี้ถูกมันกับสแกรี่บานี่เบบี้เด็กผู้หญิงเบบี้เด็กผู้ชาย
Well, sure looks nice and purple.
I could be เด็กผู้ชายไม่น่ารัก I could be เด็กผู้หญิงน่ารัก
Today is a special day
ลาลาลิลี่ป๊อปพิก กี้ป๊อปนิวตันแบ๊บแบ๊สมารู้ว่าขาดาเป็นนิวตันไง
because we're super duper time. Because we're gonna have fun.
โปกาลาล่าไม่น่ารักเลยนี่บีเอ็นี่เวฟ ทำท่าโปร้องเพลงเกิดมาเพื่อรักเธอคนกีมาแล้วจ้านี่เด่นชัยซะสาว
Make a funny face.
บอกกาลาล่าทำเหมือนบีเอ็มกับเวฟเปียบ
One thing that we know is we're gonna have fun, fun, fun.
นี่โมย่า ทำแบบนี้คิ้วโค้งควันออกคอต่อไม่มีลายยิ้มเปียบ
We're gonna play all day. We're gonna have fun together.
ทานเดอะบานี่มิวสิกบ็อกซ์บานี่ในกล่องดนตรีบานี่เป็น BM The Zombie เอยเบรสซอมบี้จะเข้าบ้าน
All day.
ซอมบี้กินสมองสมองแหว่งสมองซอมบี้แหว่งมาก แต่เป็น11คูรูรูแฟลชซีรีส์
Here he comes. Everybody be very quiet. Almost there, Barney. Just a little further. You're gonna love your big surprise. No peeking. Okay, here we are.
เพื่อนๆทำได้ฮัลโหลเข้มก็แมนเคิลทำไม่ได้เดี๋ยวโดนครูตีทำยังไงดีล่ะ
And surprise!
Whoa! Oh, hello, everyone.
Happy birthday, Barney!
ผมไม่ได้ มอดอุ่นหูกลัวเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้อง มีจ๋านาเทรี่มอดกับน้องอยู่บน
Boy, everyone sure looks nice and purple.
เตียง เทนนั้นร้องเพลงกับมอนมันมีนุชบ่นมากนุชกับการกลัวเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้อง นุชน่ารักมอนไม่น่ารักแม่มอนน่ารักบ้าบ้าไม่น่ารัก
We're all duper
ทำแบบนี้สิสิเจ็บพี่กิ๊กหญิงกิ๊บ
gonna have fun.
สีขาวหน้าตาเหมือนวูดเปียบ
Run in place.
สีขาวกรีดหมอผีหน้าตาเหมือนที่เตวซาจ๋าเปียบเป็นอีดวนวูดเฉยๆเป็นวูดทำท่ามือตาราเป็นเอ สีขาวกลายเป็นลิลลี่สีขาวกี้หมอผีหน้าตาที่เตวซาจ๋า
We know is we're gonna have fun, fun, fun.
และล่าตีฉีกกระดาษใส่โป๊บและล่าโยนเสื้อผ้าใส่โป๊บนายโยลวิสมากับฟุตตี้ราชาทุเรียกับราชินีมังคุดเปียบ
Fun together.
ไม่
Fun,
ไม่นะ
fun.
ไม่นะไม่โป๊กกับและล่านี่เบียนี่เวส
We're gonna
ทำขอไข่อยู่ในแล้ว
together we're
ถ้ามากับฟรุตตี้บอลส้มเปียบ
gonna have fun. Here he comes. Everybody be very quiet. Almost there, Barney. Just a little further. You're gonna love your big surprise.
สมศักดิ์มันนี่มิสเตอร์ผีนรดาแซ่เต็มนิยุริน มิสเตอร์เบเวเดียเป็นพี่ M44 พี่กี้ถูก
And surprise!
มิสเตอร์ผีกับมิสเตอร์เบเวเดียเจ้านายเจ้าบ่าวหน้าตาทั้งสองมาที่พักกับท่าพัดเปียบนี่สมภาษาใช่ว่าไงมันนาวิดาผู้นักการยมูเสียไปแล้วไงอันนี้สติการอันนี้วิหารสิงอ่านไง เด็กห้าขวบเราห้ามไม่รู้ว่าตลอดสองคนเดี๋ยวห้าขวบเดี๋ยวตอนพี่ก็ตีทำยังไงดีล่ะห้าเขียบของพี่ไม่ได้เดี๋ยวพี่ตีเอา
Today is a
ป๊อกกับไลล่าสื่อภาษาอังกฤษ
because we're all
ป๊อกกับไลล่าก็วิ่งวิ่งมิสเบียกับเวฟ
duper time.
ป๊อกกับไลล่าผ่านไรค่าเบียกับเวฟ
Fun. Clap your hands. Run in place. Dance a silly dance. Make a funny face. Whatever we do, me and you, the one thing that we know is we're gonna have fun, fun, fun. Fun with everyone. We're gonna play all day.
ป๊อกกับไลล่าเป็นไอศครีม
Together.
อินเดียนทำไรทำไรทำไร
อันอัน
ทำแกฉันทำไร
บับเบิ้ลเห็นของโปรดของอันอันแล้วล่ะ
ทำไร
นั่นไง
นั่นไง
ไอศครีม
ไว้ตั้งถูกสด
มีอินเดียน้อยเป็นคนขายด้วยล่ะ
ไลล่าอุก้าเวส บ๊อบการูเป็น BM
เข้าไปดูดีกว่า เขากำลังเต้นรำท่าทางแปลกๆด้วยนะ
The Adventures of Hello Kitty and Friends มาบอส้ม
สวัสดีจ้าอินเดียน้อย
โอ๊บ
สวัสดีจ้ะ
เบเบสมารูสีดำเป็น
อันอันบับเบิ้ล
BM ไลล่า Hello Kitty เป็น
เธอทำอะไร อยู่จ๊ะ
ฉันกำลังเต้นรำแบบอินเดียนแดงเพื่อเรียกลูกค้าจ้ะ
เมโลดี้ สีชมพูอันนี้มันเวส เชโรเบสีเขียวผู้ชายคนสีน้ำเงิน Head Shoulders Knees and Toes DB Anyways โป๊กกับไลล่าผ่าไรค่ะเหมือนสุกิกับเราหูเปียก
Birthday, Barney!
โป๊ก ไก่และล่าเป็นครูโม่เหมือนเบียร์กับเวสเปียบ
Oh boy, everyone sure looks nice and purple.
Today is a special day because we're all together.
ลุงดักเป็นสุภวัตเทวรไทย
Because we're gonna have
จากนั้น
จากนั้น
ลุงก็รู้แล้ว
ลุงก็รู้แล้วว่าปลูกผักเป็นอย่างแรก
ว่าจะปลูกผักอะไรเป็นอย่างแรก Onion หัวหอมจ้ะ เพราะคำว่า onion เขียนขึ้นต้นด้วยตัว
ราชาทุเรียน
O เหมือนคำว่า
ราชินีมังคุด
Whatever we
แค่ฟังชื่อ
เบบีร้องไห้เดี๋ยวต้องมาไม่ฟาดแต่อันจริงเบบีผู้หญิงเบบีผู้ชาย
onion ก็แสบตาซะแล้ว Bubble over เกินไปแล้วล่ะ
โอ๊บ
เอ๊ะ แล้วแปลงพี่สองปลูกผักอะไรคะ
กระต่ายเป็นสุกิจแซ่จ๋าวและล่าเต่ารัตภูมิไส้
เรื่องนี้ต้องเล่ายาว เช้าวันหนึ่ง มีลูกหมูสีชมพู
ลีโลแอนสตีเหมือนเบบีร้องไห้เดี๋ยวต้องมาไม่ตี
ท่าทางเหงาเหงา ชวนลุงไปเล่นด้วย ลุงบอกว่า
นี่ไข่เจียนี่ไข่ดาวนี่เบียร์นี่เวส
ไม่ไป ต้องทำงาน วันต่อมา ลูกหมูตัวนั้นก็มาอีก พร้อมกับถือถุงใส่ถั่วอาหารโปรดมาด้วย
วันนี้แฮมทาโร่เด็กผู้หญิงเล่นกับจิงโจ้สนุกมากๆจิงโจ้เราพูดหน้าตาเหมือนโมย่าก๊อฟอยู่หมู่10อยู่นี่ไง
รู้ไหม เขาพูดว่า หนูอยากเป็นเพื่อนกับลุงดักค่ะ
โมย่าคิ้วโค้ง
แล้วแบ่งถั่วให้ลุงกิน
ควานหน้าออกคอต่อไม่มีรักยิ้มเปียบ มีความสุขมากๆสื่อภาษาอังกฤษ หนูอันอันเป็นน้ำเหมือนน้ำมีดับผู้นั่งก็อยู่หมู่10บ้าบ้าเป็นนิวตันไง อาเจีย21 มกราคม
พิงกี้พิงกี้พิก ฉันชื่อพิงกี้พิก
อาซา 22 พฤศจิกายน
PIG พิกหมู หมูน้อยสีชมพู
ผู้หญิงผลักผู้ชายไปเดี๋ยวผู้ชายร้องไห้ผู้หญิงโกรธ
PIG พิกหมู หมูน้อยมี
ผู้ชายกลิ้งไปกลิ้งมาเป็นรัก
มาเร็วมาเพื่อนจ้า มาเล่นด้วยกัน